คือถ้าอุ้มเอ๋อหมายถึงว่าอ่าศพมันต้องกดเคสเกินสามครั้งไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอุ้มทีมันแค่ครั้งเดียวก็จบแล้ว
แล้วก็ลากแล้วก็ลากจนกว่าจะหายถ้าอุ้มเอ๋อ
อ่าแล้วก็มีเรื่องคืออุ้มอ่ะประมาณห้านาที
เข้าเมื่อไหร่ไม่รู้วะ
เฮ้ยเหมือนไปแต่งเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยมีโครงข้างในด้วย
แซลมอนสวัสดีครับ
คนละคันไหมล่ะลุง
อ๋ออ่ะ
ชิปหายไอหมี่โดน ไอหมี่ยืมไปสามแสนยังไม่ได้เกาะเลย ลุงแต่งพวกสเกิร์ตข้างนอกให้อีกแสนหกสี่แสนหกอะกูโดนไปแมบๆเมื่อกี้
สี่แสนหก
รถยังไม่มีเกาะด้วยนะเนี่ย
อันนี้ของใครของมีเหรอ
เขามีครับ
โอ้โห แต่งคนละแบบเลยให้คนละทรงเอ้ยแต่อันนี้นี่ว่า อา สามสองป่ะ
มันคนละรุ่น
เออ
มันแต่งยากทำสอง
ลุงแก่แล้วก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิไม่ให้ดูเห็นแค่สีขาว
มามาครบยัง
ใครวะน่ะลุงตุลาเหรอ
ลุงตุลา
ลุงตุลา
กูนึกว่าไอหมี่ใส่เกาะเสร็จไปแล้ว
ยังลุงตังค์ไม่พอโอ้โหแสนหกแม่งยังแต่งไม่เต็มเลยลุงใส่ไตอีกแสนหก สามแสนหกสามแสน
ว่ะ
ก็ก็ใส่เบอร์อะไร
สามแสนกว่า
ไม่ได้ใส่
ศูนย์พี่
โอ้ศูนย์เลยตอนเนี้ย
กูจะทำงาน
แค่เครื่องอย่างเดียวก็แสนหกแล้ว
เยอะ
แค่เครื่องอย่างเดียวแสนหกอ่ะชุด part นี่พี่อ๋องออกให้อีกแสนกว่าบาทนั่นนะ
เราไปคุยโขดหินกัน
แป๊บแป๊บขอส่องหน่อยที
โอเคฮะ
สามสองอ่ะสวยว่ะ โอ้สามครั้งแล้วแก๊งเรา ตื่นตื่นครับเจ๊ตื่นตื่น
ลุงลุงใส่ชุดอะไรอะลุง
ดับเพลิงอ่ะ
หนุ่มดับเพลิง
ได้ได้ข่าวว่าเป็นฐานไฟเก่าแล้วเหรอเรา
อุ้ยรุนแรงนะลุง
วันนั้นเห็น
ลุงพูดแรงนะ
พาสาวไปโพอยู่เลยทำไมกลายเป็นฐานไฟเก่าแล้วอ่ะ
ลุงพูดแรงนะ เครื่องนะ เครื่องนะ
ยุ่งกับกู
ทำไมล่ะเขากลายไปเป็นหมอแล้วเหรอ
ใช่ใช่เขาเป็นหมอแล้วลุง
อ่ะแล้วเป็นหมอแล้วทำไมถึงกลายเป็นถ่านไฟเก่าอ่ะ
เขากลายเป็นของคนอื่นด้วยลุง
โอ้โห
พูดอะไรนะได้ยินนะ ฮะ ทำเป็นหลบ ทำเป็นหลบทำเป็นหลบ
แต่ว่าโน่นตรงนู้นนะไปเก็บศพลูกด้วยเลยเดี๋ยวรอก่อนให้มันเข้ามาก่อน จะไปจมน้ำลึกให้ดู
วันนี้เห็นได้หนุ่มอีกคนอีกแล้ว
เขาต้ออยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะพอดีจังหวะเจอพอดีอ่ะ
ต๊อกกับอีกคนน่ะเหรอ
ต๊อกกันหรือเปล่า
ใช่เราวะก็คิดดูนะมันมีคนพาไปไปโพมะขามอยู่อ่ะแล้วมันก็ไม่ทักเราเรา อีกวันกลายเป็นถ่านไฟเก่าเลยก็อ่อนว่ะ
เจ็บนะลุงเจ็บ ลุงตุลาหนูเจ็บนะ
เอ๊ะใครบอกว่านิกกี้จ่ายเงินแกงแล้ววะ ใครบอกผมนะ
ไม่เขาเขาบอกเองไม่ใช่เหรอวันนั้นอ่ะ
เขาบอกเอง เขาบอกว่าจ่ายของอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ของอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ไอ้ล็อกบอกยังไม่ได้จ่ายนี่
อ้าว จ่ายใครวะ
เดี๋ยวผมเช็คให้ครับแป๊บนึงนะครับ
ตัวโซลาจีเนลน่าจะไม่ได้มาอยู่กับเราแล้วใช่ไหม
ใช่น่าจะ
อ่ะยังยังไม่ได้จ่ายครับผมเช็คแล้วครับ
ทั้ง แล้วเขาก็บอกใครว่าจ่ายแล้ววะ
จ่ายเขาจ่ายของอาทิตย์ก่อนนู้นหรือเปล่าเพราะว่ามีอาทิตย์หนึ่งเขาไม่ได้จ่าย
เราวางกระเป๋าอะไรเราวะกระเป๋าอะไร
อ๋ออาทิตย์ก่อนเจ็ดพันอาทิตย์ก่อนเจ็ดพัน
พออาทิตย์แรกอ่ะอาทิตย์แรกผมจ่ายให้
เราวางกระเป๋าอะไรไม่ได้ยิน
เอาเหรอ
อาทิตย์ก่อนเจ็ดพัน
พูดแต่ไม่มีเสียงเนี่ย
สี่ก็แปด
ฮะ
สี่แปด ให้อะไรลุง
ตีนมั้ง
คุยสองคนครับ
อ้าวไอหัวส้ม
<laughs>
ได้ดีครับ ลูกมึงทำน้องกูเสียใจไปแล้วนะไอ้สัส
สรุป สรุป
ฮะ
ลุงหลองกระเป๋าอะไร
ถ้าอะไรลุง
กระเป๋าอะไร
กระเป๋ายี่สิบห้า
ห้าพันค่าอะไรอะลุง
ยี่สิบห้าใช่ไหม
ค่าอะไร
ฟาร์มฟาร์มจนรวยแล้วอะ
โอ้ถ้าเกิดรวยผมกระเป๋าหนึ่งสี่แปดครับขอบคุณ
ค่าอะไรเนี่ยลุงดูเลย
อ๋อ
ครับ
ผมปล้นข้าวบ่อยนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
จ่ายหน่อย
โอ้
เฮ้ยแซลมอนกระเป๋าอะไร
เออ
เติมกาชาไปเนี่ย
ไม่เติมยังไม่เติมเลยเดี๋ยวจะเติมอยู่
โอ้ยล้ม
แม่งกูเหลือเงินแสนเดียวเพราะมึงไอหมีไอชิบหาย
ติดหนี้พี่
แซลมอนกระเป๋าอะไร
ติดหนี้พี่หลองสามสี่
อ่ะ
กระเป๋าอะไร
แสนหก
ค่าอะไรไม่ต้องไม่มีอะไรนี่
โอ้ เฮ้ยเราโหปล้นข้าวบ่อยโดนปล้นข้าวบ่อย
ขาดขาดไอ้ล็อต
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าวผมมีเต็มตู้อยู่
นะ นะฮะ อ่างั้นปล้นนะงั้นเอา
<laughs> แต่ไม่มีกล้อง รอจะไปดำน้ำเนี่ยแม่งเข้ามากูโดนย้ายที่อีกแล้ว
เดี๋ยวสามเอ็ดอาจจะยัดเข้าไปอีกลุง เดี๋ยวรอก่อนนะ
อ่าถ้าเจอกลางวันน่ะ ถ้าพูดไม่ได้คือขอข้าวนะอยู่ออฟฟิศนะ
อ๋อพูดไปได้ด้วย
เออพูดไม่ได้ด้วยแล้วแล้วขอข้าวด้วยประเด็นอ่ะ
อ่า สภาเขาเรียกเรื่องอะไรบัก
มันกดเปิดเปิดกระเป๋าไม่ได้
อ่า
เอา
อ่ะพี่เดี๋ยวพร้อมยังอ่ะ
เอาเอาเลยใช่ไหมไอ้ล็อตอะ
เออ ไอ้ล็อกอ่ะ
เอ้ยเออล็อกมันไปเอายา
มันมือมั้ง
ใช่มันไปเหม่อไปเอายาข้างล่าง
อ๋อ
โอเคนะเดี๋ยวรอล็อกก่อนกันนะ
อ่ะ ไอหัวส้ม มึงจดไว้ใช่ไหม
จ๋า
เดี๋ยวรอล็อกก่อนกันนะ
รู้ด้วย
เออเพราะกูก็จดไว้เหมือนกัน เผื่อเสริม
ลุงรู้ป่ะหนูเหลือกี่บาท
เดี๋ยวเท่าไหร่
เหลือเจ็ดพัน
เพื่อ ไอ้ที่ทำไมมันแต่งแพงขนาดนั้นเลยวะ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยของผมหมดไปแสน
แสนเก้า
แสนห้าเพราะว่าผมผมเหลืออยู่ประมาณ
ฮะ แล้วตอนแรกบอกมีสองแสนสอง
ตอนผมกด มีสองแสนสองแล้วก็กดไปซื้อเงินเอ้ยกดไปซื้อรถสามหกหมื่นไงลุง
เอ่อลุง
อ๋อ
ลุงหลองฮะ
ใช่
ครับว่า
ตัวตีอาวุธขายได้ราคาเท่าไหร่มีน้องถามมา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตัวเตี้ยวุธมีกี่ใบกันไม่รู้
มันยังไม่มีอาวุธไง
ไปถึงอะไรบูปินเหรอ
ใช่พี่ตั๋วที่ได้มากับไอ้กาชา
กาชา
ล็อกมาแล้วล็อกมาแล้ว
อ๋อ อุ้ยน่าจะเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้ยังตีมูลค่ายาก
มีเดี๋ยวรอก่อนนะตัง ยังไม่ได้โปรอ่ะเดี๋ยวเอาตังค์ให้
อะไรลุง
หมี
โอเค
ครับ
เดี๋ยวโปรก่อนเดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะ
ตังค่าอะไรลุง
ค่าข้าวนะปล้นบ่อยนะ
โอ้ไม่เอาลุง
ไม่เป็นไร
นิดนิดหน่อยหน่อยๆลุงแค่นี้เองครับ
อ่าสรุปพี่นิกกี้ไม่ได้ส่งเงินแก๊งถูกไหมล็อก
ครับ
โอเคครับ แล้วก็เอ่อ เราว่าประชุม มาว่ายังไง
ครับผมเอาเรื่องแรกก่อนนะ มี เอ ดี แล้วครับ ชิ้นหนึ่งชิ้นสามพันห้า
เชี่ย
เหี้ย
งั้นเก็บไว้นั่นแหละครับ
กูคนหนึ่งมันไม่ซื้อหรอกกูคนหนึ่งมันไม่ซื้ออะเอามาเถอะ
แต่แต่เดี๋ยว
ฟาร์มรอบหนึ่งเลยแม่ง
คุณวิเชียรไปคุยให้อีกทีแล้วเดี๋ยวจะประกาศทั้งสองทาง ทั้ง
มันมัน
ทวิ
ในทวิ
ควรจะสัก
ตเตอร์แล้วก็
ตและ
พันไหม
หนังสือพิมพ์
อือฮึ อ่ะแล้วก็เรื่องหลักๆวันนี้ที่ประชุมคือ เล่น story จะมีการอุ้มทิ้งครับแต่ไม่มีอุ้มเอ๋อ
สบายกูละ
อุ้มทิ้งจะต้องมีหมอหกคนขึ้นไป
โอเคโอ้ได้จุดเพียบเลยบอกเลยมานี่
โคตรยากอ่ะ
อือฮึ
อย่าลืมแคปหมอนะครับ
ครับ
ครับ
ให้ทุกคนแคปจำนวนหมอด้วย
อ่ะ
ก่อนที่จะ อุ้มทิ้ง
ก่อนที่จะอุ้ม
ถ้าต่ำกว่าหกไปเหลือครับ
ครับผม
ถ้าตำรวจเห็นสามารถไล่ทันที
เดี๋ยวถามนิดนึง
จะโดนสองคดีสามสิบนาทีปรับสามพัน
อืมใช่เพราะ
อุ้มทิ้งกับอุ้มเอ๋อเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ ก็เอามาทิ้งในเนี้ยทิ้งในน้ำเนี่ย
อุ้ม อุ้มทิ้งน้ำอุ้มทิ้ง จุดไกลๆให้เสียค่าหมอเยอะๆ
ทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยลุง
คือคือถ้าอุ้มเอ๋อหมายถึงว่าอ่าศพมันต้องกดเคสเกินสามครั้งไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็
ถ้าอุ้มทิ้งมันแค่ครั้งเดียวก็จบแล้ว
แล้วก็ลากแล้วก็ลากจนกว่าจะหายถ้าอุ้มเอ๋อ
อ่าแล้วก็มีเรื่องคืออุ้มอะประมาณห้านาที หรือประมาณนี้ไม่เกินสิบ แต่เขายังไม่ไม่แบบระบุตายตัว
อืม
อ่ะ
โอเค
นะฮะ
เรื่องคนว่าไง
ฮะคนอะไรลุง
คนเลย
เอาเอาเรื่องสภาก่อนเอาเรื่องสภาก่อน
เรื่อง เราเดินพาเอา
เรื่องสภาก่อนสภา
ยังไม่จบเหรอ
อ้อ
มีเรื่องอะไรอีก
ยังยัง
และอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่า
ได้เหรียญแก๊งมาสิบเหรียญเอาไว้ไปครับชุดทำยาแก๊ง
โอเค
อ่าเดี๋ยวเอาเรื่องเก่าให้จบก่อนถ้าตำรวจ ไอ้ถ้าเราถ้าคนที่ทิ้งอุ้มอ่ะ ทิ้งทิ้งศพอ่ะ ตำรวจต้องเอาศพก่อนแต่สามารถวอเรียกเพื่อนให้ตามรถเราต่อได้
อ่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเอาศพแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ตามเรา
รับทราบ
นะฮะเรื่องเหรียญแก๊ง ก็ ถ้ามี story ชนะสภาจะแจกหนึ่งถึงสองเหรียญแล้วแต่ดุลพินิจ แล้วก็ในอนาคตถ้าอุ้มเอ๋อจะได้หนึ่งเหรียญ
แต่คนละมันเหมือนเป็นคนละอย่างว่าเป็น killer coin ปะ
อืม ใช่ในอนาคตในอนาคต
อ่า
แล้วก็ จะให้ถ้าถ้ามี story นะจะจะได้คือไม่เกินสิบเหรียญต่อเดือน
อือฮึ
อ่าถ้าที่หมอคุยก็คือเรื่องศพอ่ะคิดตามระยะทางเลยฮะไปเจอ
อ่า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 
คือเอาจีสุดท้าย
อ่าตามเคสตามเคสอ่าตามเคสมออยู่ละอันนั้น
ก็ตามปกติเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอ่าเรากด G แล้วแล้วเอามาส่ง หมอจะคิดตังค์เพิ่ม หนึ่งพัน บาท เคลื่อนย้ายศพ
อ่าฮะ เก็บตังค์เราไม่ได้ไม่ใช่เก็บตังค์ศพถูกไหม
เก็บตังค์ศพพี่
เก็บตังค์ศพ
อืม
ปรับศพ
ปรับศพ แล้ว G อ่าคร่าวๆนะตอนนี้คือกด G คือ สามถึงห้า นาที
โอเค
ยังไม่แน่นะพี่ไอ้สามถึงห้านาทีอ่ะ
ใช่ยังไม่แน่นะ
เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเหมือนผมกับไอหมีรอบที่แล้วอ่ะ ต้องให้แอดมินแก้ให้ชัวร์ก่อน
อ่าอ่า
อือฮึ ครับที่ประชุมมาก็มีคร่าวๆประมาณนี้
อ้อ แล้วก็อีกอันหนึ่งสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ
อ่ะล็อกล็อกตมวะ
ถ้ามีดราม่าเรื่อง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้ามีดราม่าเรื่องอุ้มทิ้งอ่ะ ทุกอย่างจะ reset กลับมาเป็นเหมือนเดิมทั้งหมด
ยกเลิก อ่ะโอเค
อืม
มีข้าวนี้ครับ
ยังไม่มีเรื่องอาวุธเรื่องไม่มีเรื่องอะไรมาเนอะ
ยังครับ
เอ่อส่วนเรื่องคน จีเนลน่าจะ เอ่อ ผมน่าจะต้องตีจีเนลออกนะ
ต้องใช้
ทุกคนว่าไงครับ
ห้าเหรียญป่ะ
เอ่อ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะพี่แซลมอน
อ่ะจะเออถ้าเกิดตีเข้ากับตีออกอ่ะมันยังไงไม่รู้
ไม่แล้วแล้ว แล้วเจ้าตัวต้องมาด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวถามพี่วิเชียร
งั้นมีแคนดิเดตหรือยังอ่ะ
ยังครับ
ถ้าเราสลับออกไปแล้วเราต้องเอาคนใหม่เข้ามาเลยไหมปล่อยว่างไว้ก่อนได้
ปล่อยวางก่อนได้เอ่อพี่หลองลูกพี่ได้พูดยังว่าเหมือนเขาจะชวนคุณเปามาอยู่ด้วยนะ
อ๋อโอเค
อืม เขาบอกว่าล็อกไว้หนึ่งก่อน
แต่ส่วนเรื่องคุณนิกกี้ผมจะ รอดูอาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อืมแต่นิกกี้ก็จริงเราก็บอกมันก็ได้นะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเราต้องการคนฟาร์ม
อ่าอ่านั้นผมก็เข้าใจแต่เผื่อเขาอยากอยู่ไง
ก็อยู่ได้แต่ก็ก็อยู่แต่อยู่วงนอกไง
ก็ต้องส่งตามปกติก็ต้องส่งเท่ากัน
อืม
ทุกคน
เราต้องการคนฟาร์มนะตอนแรกว่านึกว่าจะมีสาวมาฟาร์มด้วยสาวไม่อยู่ซะแล้ว แย่เลยหมีหมีทำไม่ดีอ่ะเราอ่ะ
แตก
อ้าวไอ้รถ
มันแคส
อืม
อืม
มาตอนจบพอดีเลย
พี่อ่าพี่แอดเขาพร้อมใส่สูทขาวเอาล็อก
ไม่พร้อมครับ
ทำไมอ่ะทำไมไม่พร้อมอ่ะ
เขาเขาไม่อยากเล่นแก๊ง
อ๋ออยากเป็นประชาชน
ลุงเขาต้อหญิงเรื่อยอ่ะเจอหญิงหลายคนแล้วอ่ะ
หญิงล่าสุดนี่คือลูกลาวาใช่ไหม
คือที่ประชุมวันนี้แม่งไม่มีอะไรเลยมีแค่สำคัญเรื่อง A เอ ดี อย่างเดียว
ที่มาขายแล้วและราคา
แพง
แพงเกินแพงแบบแพงมาก
แล้วอาวุธยังไม่มีเลยเอา เอ ดี มาก็ไม่รู้จะมาทำอะไร
อืม
เพราะกว่ามันจะตายก็นานอยู่แล้วอะ
อืม
อ่าเออเออบอกทุกคนก่อนนะครับอ่าถ้าช่วงเวลาไม่ได้เห็นช่วงแบบหัวค่ำก็ดึกเลยนะครับ
อ่าโอเคครับไม่
ไม่เป็นไร
ตรงนั้นผมติดโอซีผมเข้าใจ
ไม่เป็นไร
อ่าตัวเล็กไม่ค่อยสบายนะ
โอเคครับ
ได้ลุงได้
แต่ของอาจจะมาของส่งตรงอาจจะตรงแหละแต่อาจจะ มาไม่ค่อย
อ่าถ้าติดโอซีก็เลทวันสองวันได้ไม่ใช่ไหม
ครับ
ได้ลุงลุงก็ลงลาไว้ก็ได้แล้วหรือไม่ลุงก็บอกเลยว่าลุงเข้ากี่โมง
มันไม่เชิงว่าลาแต่มันจะอาจจะเข้ามาได้ดึก
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบทุกคนก็จะได้รู้ไงแบบเผื่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมมา
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วตอนนี้
นะครับ
ถ้ามีเวลาอย่างวันหยุดก็จะมาไวหน่อยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็นู่นเลยประมาณ
ได้ลุง
หรือหลังรีมาเลย
สบาย
เออใช่พูดเอ้ยผมแจ้งก่อนละกันผมลาคือศุกร์กับเสาร์
ไม่ให้ลาไม่ให้ลาไม่ให้ลา
มันยกไปไม่ได้
ไม่ให้ลาครับไม่ให้ลา
มันยกไม่ได้
ผมยังยกไปเลย
ยกไปไหน
ผมผมกลับต่างจังหวัด
ไม่ให้ลาครับไม่ให้ลา
ไม่ กลับพุธก็กลับพฤหัส
ไม่ให้ลาครับไม่ให้
แซลมอนมีข้าวไหม
อะไรนะ
มีข้าวไหม
มีมี
หนึ่งขอหนึ่ง
พูดเยอะ
ตุย
ไม่นับถือกูแล้วตอนนี้
อ้าวโดยล็อกก็รอดรอดผมรอด
ขอบคุณครับ
กลับมาทีวันจันทร์
เอาเงินมาแจกนะเดี๋ยวจะเอาเงินมาโปรย
ลุงจะเอาเงินมาโปรยลุง
โปรย
ไม่มีอะไร